ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมรณวริศ ปริยฉัตรตระกูลครับ ต้องกราบขอบพระคุณคณะกรรมาธิการเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านกรรมาธิการครับท่านทราบไหมครับว่าผมรอเรื่องนี้มาสามปีกว่า กว่าจะได้คุยกันเรื่องนี้นะครับตั้งแต่ ที โอ ที ถึงสัปปายะสภาสถาน ผมเป็นคนหนึ่งที่แต่งตัวด้วยชุดผ้าไทยมาโดยตลอดนะครับวันนี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลยได้ใส่สูทสากลแต่ว่า ไทยยังเป็นผ้าไหมอยู่ครับนะครับ คืออย่างนี้ครับผมเห็นรายละเอียดผมได้ศึกษาอย่างละเอียดอ่านตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับก็ตั้งอกตั้งใจว่าวันนี้จะต้องได้มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมให้ในฐานะที่เป็นเกษตรกรคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนไทยที่มีจิตใจรักผ้าไหมอย่างยิ่งคนหนึ่งนะครับ ท่านประธานครับสำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับเราเป็นประเทศที่ มี ความได้เปรียบคือของเราเนี่ยดินดำน้ำชุ่มช่วยอุ้มเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะผ้าไหมครับข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอยากจะต่อท้ายนิดนึงให้กับคณะกรรมาธิการก็คือว่า เราควรจะทำเรื่องของผ้าไหมเนี่ย ให้เป็น เกษตรอุตสาหกรรม นั่นก็คือแบ่งงานกันทำในรูปแบบของคลัสเตอร์ครับท่านประธานครับ คลัสเตอร์ที่ผมพูดถึงเนี่ย นะครับที่ผมได้แบ่งไว้เนี่ยมีอยู่ห้าคลัสเตอร์แต่ทำงานเรื่องเดียวคือผ้าไหมคือแบ่งงานกันทำ ถ้าเราทำงานคนเดียวหรือกลุ่มเดียวทำตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเนี่ยมันเหนื่อยและก็ทำได้น้อยเป็นอุปสรรคปัญหาที่ไม่สามารถทำให้ผ้าไหมไทยเนี่ยไปจนถึงฝั่งฝันได้ แบบสุดๆนะครับ คลัสเตอร์แรกเลยก็คือ feed center นั่นก็คือทำอาหารของตัวหม่อน นั่นก็คือแปลงตัวไหมนะฮะแปลงปลูกหม่อนครับ แปลงปลูกหม่อนเนี่ยนะครับเราอาจจะมองว่ามันหาพื้นที่ยาก เราก็ต้องร่วมกับกรมพัฒนาที่ดิน แล้วก็ดูในเรื่องของ zoning by AgriMap เขาจะมีแบ่งพื้นดินที่เหมาะสมกับการที่จะปลูกพืชชนิดไหนอยู่แล้วก็ส่งเสริมให้กลุ่มนั้นเนี่ยปลูก เพราะประเทศไทยของเราปัญหาหนึ่งก็คือว่าปลูกพืชไม่เหมาะสมกับดิน นะครับพื้นที่ พื้นที่สูงนะครับปลูกหม่อนได้ดีนะครับเราก็ปลูกหม่อนกลุ่มนี้ปลูกหม่อนอย่างเดียวคัดเลือกพันธุ์ให้ดีศึกษาให้เข้าใจจัดให้มีความรู้แตกฉานเรื่องการปลูกหม่อนเลยนะครับแล้วส่งใบหม่อนไปขายให้กลุ่มเลี้ยงไหมซึ่งเป็นคลัสเตอร์ที่สองคลัสเตอร์นี้จะเลี้ยงไหมอย่างเดียวครับ มีโรงเลี้ยง มีการดูแลนะครับมีการคัดเลือกสายพันธุ์ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเอาให้ชัดเจนไปเลยเลี้ยงอย่างเดียวจนกระทั่งไปถึงเก็บฝักระยะนี้สั้นนะ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเอ็ด วันเท่านั้นก็เก็บก็เก็บฝักไหมได้แล้วรังไหมเนี่ยเก็บได้แล้วนะครับก็ส่งต่อไปที่คลัสเตอร์ที่สามครับคลัสเตอร์ที่สามจะทำหน้าที่ สาวไหมก็คือทำไหมให้เป็นเส้นรวมทั้งการ มัดหมี่ การออกแบบลายไหม ลายผ้าไหม รวมทั้งการทำผ้าบาติกด้วยจากผ้าไหมนะครับ อันนี้เอาให้เก่งเรื่องนี้ไปเลยนะครับ คลัสเตอร์ที่สี่นะครับทำเรื่องของการตัดเย็บและออกแบบ ออกแบบให้ทันสมัยไปเลยครับ เอาให้มีตัวเดียวในโลกเลยครับ ท่านกรรมาธิการครับนะครับ หลุยส์วิตตองทำยังไง เวอร์ซาเช่ทำไง เราก็แบบนั้นแหละครับ ทำให้สวยไปเลยนะครับ สร้างมูลค่าเพิ่มในส่วนนี้ให้ไปเลย แล้วก็ไม่ได้ทำเฉพาะเรื่องของเสื้อผ้าแพรพรรณเท่านั้น เราจะทำในเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ เครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นด้วย ที่เกี่ยวข้องกับผ้าไหมทั้งหมดนะครับ และคลัสเตอร์สุดท้ายคลัสเตอร์ที่ห้า ก็คือเรื่องของการ การตลาดเรื่องของ marketing นะครับ การตลาดทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ อีเวนต์ในประเทศต่างประเทศไปหมดเลยครับ เมื่อเราแบ่งเป็น ห้า คลัสเตอร์อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ผมมั่นใจว่าทุกคนทำงานช็อตสั้นๆ แล้วก็ส่งต่อ ทำงานช็อตสั้นๆ แล้วส่งต่อ รายได้มันจะเกิดขึ้นทุกช่วงที่เปลี่ยนผ่าน มันจะเกิดขึ้นทุกช่วง เกิดขึ้นทุกช่วง ไม่ต้องมาแบกรับภาระคนเดียว เราทำในเชิงอุตสาหกรรม แต่เป็นเกษตรอุตสาหกรรม เป็นภาพที่ผมมองเห็น แล้วก็รอเรื่องนี้มาทั้งหมด สาม ปีกว่า จนมาถึงวันนี้แล้ว แล้วก็รอวันนี้นะครับ ซึ่งมันจะสร้างภาพลักษณ์ความสำเร็จให้กับวงการผ้าไหมไทย แล้วมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างดีเลยครับ ที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักเมืองไทยนะครับ กราบขอบพระคุณครับ